จับมือพ่อแล้วอึ๊บอุ้ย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  จับมือพ่อกันจับมือพ่อเก่งค่ะ โอ้ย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  เดี๋ยววันนี้ลูกสาวแต่งตัวน่ารักนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร น้องพีขี่ดีๆลูก หาพ่อดีกว่ามานี่มาลูก Are you okay? ทำไมผมอัญญา น้องพี เวลาเล่นน่ะ
เพราะว่าระเบิด
ค่อยๆเล่น
เพราะว่าระเบิด
ไม่เอาไม่ทำแบบนี้ลูก
เรา
อุ๊บ
เพราะว่าระเบิดเป็นเปอยู่ที่บ้านเรา
ไอ้บ้า โอ้ยระวัง
บ๊ายบาย
น้องพี เอาป้าหน่อยเข้ามา ค่อยๆเดินลูกใจเย็นๆนะ <coughs> อู้ คุณอุไรเตส่งมา 1,000 ดวงขอบคุณครับผม <coughs> เพราะสตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้วด้วย เราชอบรองเท้ามันนะ มันเดินแล้วมันมีเสียง ที่กรุงเทพฝนตกนิดหน่อยนะวันนี้ โอ้ยใจเลย เรียกมามีเรียกมามี อุ๊บ ใครมาแตะพ่อเนี่ย สงสัยวันนี้จะไลฟ์เร็วไปคนเข้ามาดู 2,000 คนเอง
เหรอเอาไม่ใช่6 โมง โถสวยไม่กล้าลง <laughs> เธอจะปีนลง เออ
หมามี
อัญญา
ขอบคุณคุณอุไรเตนะส่งอีก500ดวงโห ตอนนี้อยู่ในช่วง Star Party นะคะถ้าอยากส่งดาวให้เราส่งตอนนี้นะ เดี๋ยวเวลาส่งอีก2 นาทีนิดๆ ไอวาหนูเดินรอบรถเลยนะคะวันนี้ <laughs> โอ้วันนี้น่าพาไปเดินเล่นบ้านเธอเนอะ เวลาโอเค แล้วก็วันนี้ไม่ค่อยมีฝุ่นด้วย
แต่ตอนแรกทำท่าเหมือนฝนจะตก
ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ด้วยวันนี้
ที่เขาเล่นเป็นแล้วเหรออันนี้น่ะ
<coughs> วันนี้ที่ออกมาเดินเล่นหน้าบ้านเพราะอะไรรู้ป่ะป้าปุ๊กไม่มา เพราะป้าปุ๊กไม่มามันก็จะมีที่ <laughs> งั้นส่วนใหญ่ก็เป็นที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ย
ใส่ไม่ได้แล้วสิที่เท้ายาว
ขอบคุณคุณ I am กุ๊กกิ๊กนะคะส่งมาให้เรา50ดวง <coughs> เกือบได้แล้ว Star Party อีกนิดนึง ป้าอุ๊ส่งมาบอกว่าที่โตเกียวครึ้มเบาๆค่ะ ให้ดูฟ้า กรุงเทพ
อัญญามานี่มา ไม่เอาไม่เอาของพี่ของพี่เอาไปให้พี่ทีพี่ทีอยู่ไหนเอาไปให้พี่ที ของพี่ทีมา พี่ทีนะ
วันนี้ตลกมากเลยที่เธอเอารูปคนที่แบบว่าตัดต่อไม่ใช่ตัดต่อดิ <coughs> เทียบอัญญากับปาโลมา ไปเปิดให้เราดูหน่อยดิ
ไม่ใช่
เหมือนเหมือนกันนะ
เราพี่จะแขวไว้ตรงไหนมามี ไม่ใช่เราพี่จะแขวไว้ตรงไหนอะมามี
หนึ่งสองสาม
มามี
มามี
จะติดแล้วเราพี่จะแขวไว้ตรงไหน
มามีเรียกมามีก่อน เรียกมามีก่อนมามี
ไม่ต้องเราตอนเราพี่ติดไปเราพี่ก็มีน้ำ
มันไม่มีที่แขวนลูก
เราพี่ก็มีน้ำเราพี่จะแขวนไว้ตรงไหน
มันแขวนไม่ได้ต้องมีที่แขวน
โอ้โหพี่พีแชร์น้องด้วยอ่ะ ใช่ พี่พีเล่นไปแล้วเหรอลูกอันเนี้ย
เสร็จแล้ว
เล่นเวลาเลี้ยวเขาก็ทำได้แล้วเหรอจริงเหรอเก่งจัง โอ้โหดูนะเก่งเชียวบีม
หืม
อ๋อให้น้องไอ้ยาลงก่อนครับไอ้วัน
<laughs> พี่ฟ้าก็พูดชื่อผิดเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ยหมวยหัวโต้ลมมากเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่ก็ทำ
ทำอะไร
อยากชอบไปกินน้ำ
น้ำกับนะโบ
โอ้เอ้ยเรานี่ อ้าวก็รู้ว่าใครจะพังบ้านแล้ว
นี่อัญญา
ว้าว
อ้าวลงแล้วให้เทวาเล่นนั่งโอเค โอ้ยพักเท้าไอ้ตัวเล็ก น้อง
คน อ้าวทำเท้าพี่ฟ้าเลยน้องพีพี่ฟ้าเลือดไหลปะเนี่ย
ไปขอโทษพี่ฟ้าเลย
ขอโทษครับพี่ฟ้า
ขอบคุณคุณสุดารัตน์นะครับส่งมา500ดวง
ร้องไห้แล้วเนี่ย
เดี๋ยวนี้ Facebook ไม่ค่อยแจ้งเตือนหรอพ่อ มีคนบอก ช่วยกันกดแชร์ไงกดแชร์ได้ไหม คุณอรุณญาอรัญญาอุ้ยอรุณญาเลย คุณอรัญญาส่งมา99ดวง
ไม่มีอะไรจะเล่นแล้ว ส่งตัวเก่งเลยเนี่ย
<laughs> เออหัวเราะน่ารักเลยนะ
โอ้โอ้มันมีบื้ออย่างนี้เลยเหรอ เออ
เยอะไหมนะ
นี่มันไม่ได้ดูดีแล้วหรอ
โอ้โห ลูก
โอ้โห
โอ้โหลูกเดี๋ยวก็ดราม่าหรอกลูก
นี้ดูหน้าด้วย
ดูดิ
เกี่ยวอะไรเนี่ยลูก
ให้น้องเล่นนิดนึง
ก็เมื่อกี้น้องเขาเดินไปเอามาหนูให้น้องเล่นก่อนแล้วเดี๋ยวมันมีให้
หนูอ่ะพอตอนน้องไม่เล่นหนูจะเล่นพอน้องเล่นหนูจะเล่นนะเรา
ให้เขาเล่นหน่อยป่ะ
อัญญาให้พี่พีเล่นด้วยได้ไหม
เนี่ยเห็นไหมโอ้โหเก่งจังเลย
น้องลงทันทีเลย
น้องบอกว่าอยากลงมาตั้งนานแล้ว
พี่ เอานะ
เป็นไงมามีรักหนูยัง
ตอนนี้เปิดประตู
มีรังที่แล้ว
เออ ไม่รู้จักใช้คำจริงเลยนะเราเนี่ย
อ่ะพี่ฟ้า
ไอตัวแสบเอ้ย
เลยพี่
อ่ะ พี่ไม่ทำแบบนี้เดี๋ยวประตูบ้านพัง
จับไว้จับไว้
เขาเปิดไม่ออกหนูจะมาเขย่าทำไม
ไหวเหรอพี่ฟ้า
อัญญาจับดีๆนะจับดีๆนะ
ทำอะไรคะ เจเจทำอะไร
ไอ้ว้ามาแปะพอเลยแปะพอเลยแปะแปะ
อู้
แปะพอเลยแปะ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 
อ่าอ่า
โอ้ยระวังชนน้อง
โอ้ยทำไมเครื่องมันร้อนอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ระวังระวัง
คุณอ้อส่งมา20ดวงคุณสุด
เหนื่อยยังคะ
ารัตน์บอกว่าให้เจ้าหมูอัญญาค่าส่งมา30ดวง <coughs> คุณอั๋นส่งมา10 ดวง
ออกแล้วแต่ว่ายังเล่นอยู่
พ่อละกลัวหนูที่สุดเลย คุณโฮลีส่งมา500ดวง
ไหนละลูกทางมันเล็กนิดเดียวมันไปไม่ได้
เอามันทางแคบไปฝั่งทางเดิม เดี๋ยวเดินอ้อมไปนู้น
เออไอ้บาชอบไอ้บาสนุกมากเลย อย่าบอกนะว่าพี่ทีเข้าบ้านไปแล้วอะ <laughs> ร้อน แล้วเดี๋ยววันเสาร์นี้จะไปเตะบอลอีก
จะเตะบอลเขาโอเคนะเขาชอบ
ใช่ใช่ใช่ชอบเขาพูดอยู่นะ
ไม่บ่นร้อนเลยเลยนะ
หนูถามว่าชอบไหมเขาบอกชอบชอบมากเลย
ทำยังไงอะบีมปรับให้มันเตี้ยลงมา
อ๋อกด
หมุนหมุนหมุน
กดเออนั่นแหละ เอาไหม หวยเล่นไหมเตี้ยแล้วเนี่ย อุ้ยพอดีเลย อ้าวเขาเล่นกันแบบนั้นเหรอลูก เหรอเขาเล่นกันแบบนั้นเหรอ เขาไม่ได้ขึ้นมายืนตรงนั้นเหรอลูก
เนี่ยพี่ยืน
นี่เขาเอาระวังชนพ่อสิ
<laughs>
ว้าวว้าว
มาดูแล้วก็ มาดู
เอวาชอบมากเลยค่ะ <coughs> เย่แล้วเหรอ คุณขิงแก้วเหรอครับ ส่งดาวมาให้เรา99ดวงคุณนุ่นส่งมา100ดวง <coughs> พระอูส่งมา10ดวง ระวังลูกอุ้ยเห็นไหม ตาอ้วนไปโดนอะไรมาเขาน่าจะข่วนตัวเอง เล็บยาวเพิ่งตัดเล็บไป คุณสุดารัตน์ส่งอีก310ดวงบอกว่าให้เจ้าหมูอัญญา
ให้อะไรนะให้เงินอะไรนะให้เงินรับขวัญเฉยๆเบา
พี่เอารถไปเก็บด้วยสิลูก
อันนั้นแค่รับขวัญ
น้องพี
สินสอดให้แล้วแต่เขาไม่ได้บอกมูลค่า แต่อันนี้คุณแม่ให้เองต่างหาก
ใช่ เก่งมากลูก
มาเข้าบ้านเรา
เอ๊ะดูท้องมันเลื่อนขึ้นมา ไอ้บ้าเรามันไม่สู้ร้อนอะเนาะ
<laughs> แพ้แล้ว ยอม เครื่องเรายังร้อนเลยอ่ะ <coughs>
ทำไมมันหิวน้ำจังวะ
ระวังหกนะลูก ล้างมือกันด้วยนะลูก
คุณอารัญญาส่งมาอีก50ดวงครับ อยากส่งพวงกุญแจคายเบบี้ให้สามสาวค่ะ เดี๋ยว ทำไมสามสาวอ่ะ
มามีไง
โอ้โห
สามสาวก็คือมามีด้วย มามีเขาบอกเขาจะส่งกุญแจไปเลยนี่มาขอบคุณมาก ขอเป็นสีเลย เลือกด้วย
ไปล้างมือมาเหรอลูกไม่ใช่นี่ของพี่ค่ะไปกินน้ำของหนูแม้ไปกินของหนูแม้
เป็นน้ำไหมคะอายา
อยากเล่นกับพี่
ไปล้างมือ
เดี๋ยว
แล้วอัญญาล้างยังคะ
อัญญาพยายามเล่นกับพี่
อัญญาล้างแล้ว
อัญญาล้างแล้วค่ะ
พี่ชายล้างมือยังครับ
พี่ชายเราเหรอ
เราสิ
เราอะไปล้างมือเร็วๆลูกเดี๋ยวอีแล้วเดี๋ยวปวดท้องอีกเดี๋ยวอ้วกอีกไป
แล้วอยากซื้อให้จบก่อน
โอเค นี่ก็ชอบวางหมิ่นให้ลูก
อ่ะวันนี้คนดูน้อยจังเลยหมดกำลังใจในการไลฟ์
มันท้องง่าย
ทองง่ายเหลือเกิน
น้อยเหรอแค่ไหน
3-4 พัน
4,000 ก็ไม่น้อยนะ
จริงเหรอ
สวยทำไมสวยอย่าทำอย่างนี้สิลูกใจเย็นๆเอาอะไรคะเขาจะเอาอะไร
เอาอะไรเอาอะไรบอก
จุ้ยจุ้ย
ไอว่าเป็นไร
ไอวาใจเย็นๆ ดีจังเลยวันนี้กินข้าวเร็วพี่โบกินยัง
กำลัง
ดีแล้วแหละกินเร็วๆจะได้ไม่อ้วนมาก
ไปทันแล้ว
กินเร็วแล้วหิวเร็วด้วย
อื ม <laughs> ไอ้วาขาโอ้โหเหงื่อแตกแบบ
เหงื่อแตกเยอะมากดูอัญญายังผมปิวอยู่เลย
เดี๋ยวนะ
คนนี้เขาขี้ร้อนนะ
เหมือนพี่ทีอะพี่ทีถึงวิ่งเข้าบ้านก่อนคนแรก
ใครขี้ร้อนไอวาหรืออัญญา
หันมาบอกว่า ไอวากับพี่ที
ไอ้ว่า สมัยก่อนตอนพิธีนอนนะ
เปียกนะ
นอนเปิดแอร์19เป่าเป่าพัดลมแล้วก็ต้องพัดอีก
แต่ไอวาก็มีเต็มมีเต็มนะ
ทั้งคืน เออแต่เราก็รู้สึกว่าเราดูแลลูกสาวน้อยมากเลยอะคือถ้าเป็นสมัยพิธีนะชอบมีพัดลมตัวเล็กอะจ่อหรือว่าถ้าไม่มีพัดลมตัวเล็กก็ต้องมีพัดลมตัวใหญ่ที่จะ
อืม
อ่า
ต้องเป่าอะหรือว่าต้องเอามาให้ลูกสาวแต่พี่จะแย่เนาะ
ของไอวาคือเรื่องของเรื่องคือพี่ฟ้ากับพี่นุชเนี่ยเวลาเข้าไปนอนหนาวไงคือถ้าเป็นหนูอะหนูเฉยๆแต่พอเป็นพี่นุชกับพี่ฟ้าปุ๊บ
อ่า
ไม่ไหวจะตายหนาวแต่ถ้าเปิด 19 อย่างเงี้ย
ใช่สมัยก่อนมันเป็นคิมคิมมันโอเคไงคิ
ตายแล้วนะสองคน
มเออ
ไอ้ที่พี่ฟ้าไม่สบายก็เพราะว่า 19
ใช่ ว้าว พี่ฟ้าถ้าพี่เปิดพัดลมตัวเล็กให้น้องนี่พี่ฟ้าสู้ไหม
พี่ฟ้าอาจจะต้องใส่เสื้อแขน
คุณกุ๊กกิ๊กบอกว่าสั่งน้ำพริกเลอเลิศมา3รสชาติอร่อยทุกรสชาติเลยค่ะ
ได้ได้ได้
<coughs> คุณแก้วกันดาส่งมา100 ดวง
น้ำโมช่วยกินทาร์ตไข่หน่อยดิ
ไหนคะเอาสิ
อาม่าให้มา
พี่นุชเนี่ยกินบ้างไข่ อ๋อ แค่ตู้เย็นได้แล้วพี่นุช หนูไม่ซีเรียส มีหลายอันที่แบบลงมีหมดแล้วเหลืออันเดียว
เงียบแล้วทุกคนอ่านหนังสือกันหมดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไลฟ์กันแค่นี้แล้วกันวันนี้ นะทุกคน ไปแล้วครับ คุณวรรณภา บอกว่าดูจากเกาหลีติดบ้านนี้มากเลยดูทุกคลิปทุกไลฟ์เลยค่ะส่งมาให้ส่งดาวมาให้ด้วย500ดวง โอเคอ่ะพ่อไปก่อนนะ ขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะคะมาถ้ายังไม่ได้ขอบคุณใครก็ขอโทษด้วย อันนี้ bye bye ทุกคนหน่อย bye bye เจอกัน